เอ้ โอ้อะไรครับ คือบินซ้อนซานซ้อนซานอยู่เนาะบ้านนี้ บ่ตอดไว้เนาะ พานผึ้งระยองครับพานผึ้งระยองของจริงเลย วันนี้มา ขอไฟหลายๆมาซาครับผม ไม่ไม่อย่างไหน ฮะ
นี่หยัง มาเก็บเห็ดปวกครับ
ไม่อย่างเต็มหัวยัน
มาเก็บเห็ดปวกกันเลย พ่อเผือก
ไปไหนมีน้ำมาแล้ว
นี่สามกิโลอยู่ครับ เอาถุงอีกบ่
มาแล้วครับผม เดี๋ยวพาไปเอาห้างง่ายๆโล่งๆ
ถึงแล้วถึงแล้ว
แกสิปล่อยเสียก โอเคโอเคปล่อยเลยเดี๋ยวดึงเอง พานผึ้งระยองของแท้ครับวันนี้ เดินทางไกลมาจากจังหวัดระยอง เพื่อมาตีผึ้งสารคาม ได้ข่าวว่าผึ้งสารคามเยอะ ยี่สิบบวกมืด นี่ครับรังแรก โอ้น้ำหวาน ดอกบักเข่ง ได้ดอกสองโล รังแรกครับผม น้ำหวาน นี่พาน แหลมเดอะแหลมสารคาม แห่งเมือง
แห่งเมือง
สาร
พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรม
มือนี้วะ โอ้
ผ้าไหมล้ำเลยค่ะตักกศิลานครเมืองสารคามครับผม
โอ้ขึ้นเคี้ยเลยตัวนี้
ปวดยังไงดิ เอ้าแล้วแบบนั้นเลยเตี่ย
โอ้ลงทางเคี้ยเลย ของแท้ครับพาน พานผึ่ง
มาอย่างนั้นเลยเหรอยุทธ
พานผึ้งระยองครับขึ้นแบบโหนเคีย เว้ยระวังน้ำน้ำ น้ำน้ำ
วิชาทานศาสตร์
โอ้
เอามาเดี๋ยวพี่ถอนให้สามตัวใช่ไหมใช่ครับ